สวัสดีครับวันนี้น้าเล็ก เดินออกกำลังกายอีกแล้วนะนี่เป็นความสุขของน้าเล็กเลยที่มีโอกาสเย็นๆนะได้เดินออกกำลังกายกันนะ ตาม สวนของโรงพยาบาล นะวันนี้พามาชมอะไรกันสักหน่อยนะหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะ ในสวนป่าเนี่ยมีรังอะไรกัน นะเดี๋ยวไปดูว่ามันคือรังอะไร นี่ฮะ ริมคลองนะชายป่านะ ก็มีกอไผ่นะสวยงามเลย นะอยู่ตามแนวแล้วก็มีการปลูกต้นไม้ที่ริมขอบเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นต้นยางนะ ปลูกต้นยางไว้ สามสี่ ปีแล้วก็เนี่ย ดูต้นใหญ่ขึ้นแล้วนะ แต่วันนี้จะพามาดู นี่ฮะ รังของ สัตว์ชนิดหนึ่งนะ ที่หลายคน อาจจะไม่รู้มองเห็นรังข้างบนก็คิดว่าเป็นรังนกนะ รังที่เห็นตรงนี้คือรังของกระรอกนะ กระรอกเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ ชอบสร้างรังบนต้นไม้สูงนะ ฤดูนี้ก็น่าจะเป็นฤดูของการผสมพันธุ์นะ เห็นกระรอกหลายตัวที่เริ่มสร้างรังกันแล้วนะ ที่เห็นสร้างรังส่วนใหญ่น่าจะเป็นตัวเมียไม่แน่ใจว่าพฤติกรรมของ กระรอกนี้เป็นแบบนั้นหรือเปล่านะ ว่าให้ตัวเมียสร้างรังรอตัวผู้หรือว่าผสมพันธุ์แล้วให้ตัวเมียไปสร้างรังแล้วก็ไปคลอดเองอะไรทำนองนั้น น้าเล็กไม่รู้จริงนะแต่ว่า เราเห็นและเท่าที่เห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น ตัวเมียนะ ที่มันอยู่กับรังสร้างรัง นะ อยู่ที่ สวนน้าเล็กก็เห็นเป็นตัวเมียที่สร้างรังนะใครมีความรู้ก็บอกกันหน่อยก็แล้วกันนะ ว่าใช่แบบนั้นหรือเปล่านะวันนี้น้าเล็กก็ เก็บ ภาพของรังกระรอกมาฝากกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ